เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็ตลอดเที่ยวทั่วไทย ก็อยู่ที่บ้านของท่านจารีนะครับนี่ก็เป็นอีกเทปหนึ่งนะครับที่ท่านจารีก็ เป็นคนแทงคาน ที่มีฝีมืออีกคนหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหา ที่เป็นคนแทงคานที่ท่านจารีได้ ถ่ายทอดวิชาการแทงคานให้นะครับที่นั่งข้างๆผมก็คือ
อ๊อฟชามครับ
น้องอ๊อฟชะอำครับสวัสดีครับน้องอ๊อฟชะอำสวัสดีครับ
ครับ
เริ่มแทงคานจากเมื่อไหร่
อายุ20กว่าๆครับ 22 ครับ
20 กว่า ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
27ครับ ครับ
27ก็7 ปีแล้วแทงคาน
ครับ
นึกยังไงถึงอยากเป็นคนแทงคาน
ก็ วัยรุ่นครับอยากแทงตอนนั้นคือตั้งแต่อายุ20อยากแทงฝึกฝนมาเรื่อยๆครับเป็นคนแทงแค่เป็นคนแทงธรรมดาตอนนั้นแค่หมู่บ้านชะอำ
อืม อืม
แต่พอแทงมาเรื่อยๆครับมันสนุกครับลึกสนุก อยากจะเล่นแล้วก็แทงมาเรื่อยๆยันตอนนี้ครับ
อืม แล้วตอนนั้นที่เราแทงอ่ะเป็นวัวเราเองหรือวัวใคร
เป็นวัวของคนในหมู่บ้านชะอำครับ
คนรู้จักกัน
ครับรู้จัก
อืม
ครับแล้วก็มาเริ่มแทงวัวของน้า
อืม ถ่ายทอดวิชาอะไรให้เขาบ้าง
ผมก็ไม่ได้ถ่ายทอดมากนะคือความรู้เฉพาะตัวของเขาเองสอนมั่งนิดหน่อยไม่ได้สอนมากครับ ไม่ได้สอนมากเลยอยู่ด้วยกำลังแล้วก็วิชาของเขาด้วยวัวเร็ว
แล้วหลักๆนี่สอนอะไรหลักๆเลยที่ว่าเป็นหลักเลยว่าต้องเป็นอย่างนี้กัน
คือในช่วงวินาทีนั้นเราต้องเดินอยู่ด้วยต้องมองมุมนี้มุมนี้มุมนี้ส่วนตูด ป้านตูดป้าดอะไรแบบนั้นมันต้องพอเขาทำไปเขาจะรู้แล้ว แล้วออฟนี่เขาเป็นคนที่ว่าอย่างสองรอบสามรอบเนี่ยเขาซ้ำได้เลยครับ
อืม
หัวนอกมีอาการนิดเดียวนี่เขาสามารถซ้ำอยู่เลย
เนอะ
ครับ
แล้วเราตอนที่ฝึกแรกๆเนี่ยตอนที่เขาวิ่งวิ่งแทงเนี่ยเราประกบด้วยหรือว่ายังไง
อยู่ครับอยู่ข้างใน
ผมก็อยู่ครับอยู่ข้างใน
ประกบด้วยกันเลยสองคนเลย
ผมอยู่ข้างไหนครับผมไม่มีหน้าที่วิ่งผมมีหน้าที่เดินอย่างเดียว
มาที่เดินอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
คอยสอนนะครับ
คอยสอนนี่ก็ หน้าที่แทงอย่างเดียวไอ้ก็บอกก็เหมือนกับบอกเอ้ย
ครับ แทงตัวนี้ตัวนี้ครับ
อย่างเงี้ยจะดีใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แล้วเรา จับจุดว่าเออจะต้องวัวลักษณะนี้ต้องแทงอย่างนี้อย่างเงี้ยเราจับจุด จาก ท่านจารีบอกหรือว่าเราคิดเองว่า
จำครับจำที่เขาแทง
จำที่เขาแทง
ครับแล้วก็ทำตามเขา
ทำตามเขาตอนแรกนี่ทำตามเขาก่อน
ครับ ครับทำตามเขา
อื ม
แต่ว่ากำลังเราเหลือแล้วก็แทงแบบที่เขาสอนแบบนี้ครับ
เพราะ แล้วตอนนั้นจำได้ไหมที่เราแทงแรกๆเนี่ย วัวดังๆที่ได้แทงชื่อวัว ที่ว่าโอ้ไฟนี้เริ่มเก่งแล้วอ่ะพูดง่าย
มันจะเป็นลานในเพชรครับ
ร้านในเฟซ
ครับ
เป็นวัวของใครที่เราแทงให้ตอนนั้น จำได้ไหม
เป็น โอ้โหมันนานแล้วครับแต่ว่าถ้าตอนนี้ที่ว่าดังๆก็เป็นวัวเขายกประชุมที่ได้แทง
อ๋อเนี่ย อ๋อแทงวัวของนายกประชุม
ครับ
ไป ปีไหนปีที่ก่อนโควิดใช่ป่ะ
ที่ก่อนโควิดครับ
อืม
ที่หนองว่า
จำวัวได้ไหมที่เราแทงให้นายก
จำได้ครับขานผู้ใหญ่หนุ่ม
ทางผู้ใหญ่หนุ่ม
ครับ
อ๋อตอนนั้นชนะหรือว่าแพ้
ชนะครับ
ชนะกี่รอบชนะ
90 กว่ารอบ
90กว่ารอบอ๋อคือชนะมา90รอบ แล้ววัวของเรานี่เคยแทงเองไหมเอ้ยเราได้แทงเองไหม
แทงเองครับ
แทงเองแล้ว ชนะวัวตัวไหนบ้าง
ที่ชะอำ
เจ้าไหนเจ้าไหนบ้าง
ก็ ชนะทุกคนแล้วไม่ค่อยจะแพ้วัวเนี่ยไม่ค่อยจะแพ้คือถ้าเราแทงแล้วมันไม่ค่อยจะแพ้เรามั่นใจตัวเอง
อืม
เรามั่นใจในตัวเราครับไม่ค่อยจะแพ้
อ๋อ อืม
แต่ก็มีแพ้มั่งนะครับแพ้
แต่เปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่า
มากครับ
ประมาณ90%ได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะ อืม พูดแล้วให้สมมติว่าถ้าคนอื่นให้เราแทงให้เขาเนี่ย เราจะต้องดูวัวคู่ต่อสู้ก่อนไหมว่าเอ้ยตัวนี้ผมไม่แทงเขาไม่น่าชนะผมแทงไงก็ไม่ชนะหรอกเคยมีไหมอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีครับมันต้องลองแทงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกกันจริงๆหรือว่าสายงานเดียวกันเราก็ไม่แทงครับเราต้องดูก่อนว่าเป็นพี่น้องเราหรือเปล่าสายงานเดียวกันกับเราเปล่าคนนี้ครับเราจะไม่แทง
เคยมีไหม อืมแต่ถ้าเป็นคนอื่นนี่แทงเลย
ครับ ครับ
อืม
ถ้าเป็นสายงานพวกเราเราแทงเต็มที่
อืม
ครับ
แล้วเรามองว่า ถ้าเป็นสายงานอื่นเนี่ยเราเคยคิดไหมว่าเอ้ยไม่น่าที่ผมพูดเมื่อกี้ไม่น่าจะชนะไม่แทงดีกว่า มีไหมอย่างเงี้ย
ไม่มีครับไม่มีแทงหมด
ไม่มี ก็คือแทงหมด
ครับ
แล้วก็มั่นใจว่าชนะแน่ๆ
ครับมั่นใจ
อื มคนนี้ ชนะแพ้นี่เกิดจากวัวกี่เปอร์เซ็นต์ ท่านจาริ วัวกี่เปอร์เซ็นต์คนแทงกี่เปอร์เซ็นต์
คนแทงมากกว่าวัวนะครับคนแทงนี่มากกว่าวัว
งั้นคนแทงก็มี ก็เป็นคนเก่งพอสมควร
ใช่ครับต้องเป็นคนเก่งพอสมควร
ที่จะมองเกมออกด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ เมื่อถ้าเป็น100%นี่ก็คนแทงก็ประมาณ60%
ครับ
วัวเนี่ย อีก50%
ครับ
ครับครับ
เนาะ
ครับ
ต่ำกว่าประมาณ10%นะเนาะ
ครับ
อ๋อแต่ถ้า50-50แบบนี้มีสิทธิ์ชนะไหมคน
50-50
50วัว50เนี่ย
เราชนะเลยครับ
แน่นอน
อยู่ที่เราเลย
อยู่ที่เราเลยอืม
แพ้ชนะอยู่ที่เราขึ้นอยู่กับเราคนเดียวเลย
อืม
ครับ
แล้วมีไฟท์ไหนที่ว่าที่ผมถามท่านจารีแล้วแหละว่าไฟท์ไหนที่ว่าเรา แหมไม่น่าจะ ไม่น่าจะชนะเลยรอบนี้มันดันพลิกชนะมีไหม ที่ว่าเป็นรองแน่ๆแล้ว แหม กลับพลิกชนะ จากรองนะเป็นต่ออะไรเงี้ยมีไหม เราต้องแทงมา10 กว่าปีเอ้ย7-8 ปีนี้
มันก็มีครับ มี
นะพอจะจำได้ไหมไฟไหน หรือว่ามันเยอะเหมือนกัน <laughs> เยอะ
มันเยอะครับมันเยอะ
อันนี้ผมจำให้ทีหนึ่งคือน้องว่าครับ
เลย อืม
น้องว่าออฟแทงให้ผม
อืม
ขึ้นล่องเดิมพันกัน
อืมอืม
หัวผมแพ้ไปแล้ว
อืม
100%
มองแล้วแพ้แน่ๆแพ้100%เลย
แพ้ไป100%เลย ครับพริบตาเดียวออฟทำชนะเลย
อืม
ที่น้องว่า
อืม
ทำให้ชนะได้ออฟวันนั้นก็ทำให้ชนะได้
จำได้ไหม ทำไงชนะที่ว่ามันพลิกมาชนะจำได้ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงเล่าให้ฟัง
คือมันข้างในมันหักครับวัวมันหักพลิกไฟกันแต่ว่าตัวรองเรายังวิ่งอยู่นอกเขายังวิ่งอยู่เป็นลู่เดียวกัน
อืมอืม เออ ตอนนั้นเราแทงวัวนอกหรือวัวในตอนนั้น
เป็นแทงหัวขานครับแทงขานครับ
เออวัวคานใช่ไหม อ๋อวัวคาน
ครับ
แล้วยังไงต่อ
เรา หลุดตูดครับหลุดตูด
หลุดตูด
ครับเราค้ำหลุดตูด
อืมอืม ก็เลยพลิกไปชนะได้
ครับ
อืม
เป็นรองเขา
เป็นรองเขา
ครับ
อืม นี่คือไฟที่มันไม่น่าจะ
ชนะ
ชนะเลยดันชนะจนได้
ครับ ครับ
ครับนี่คือ เป็นประวัติการแทงวัวลานของอ๊อฟชะอำนะครับ ที่ ก็คงจะแทงได้อีกนานนะเนาะแทงได้อีกนานตอนนี้อายุ27แล้วผมก็คงเป็นมือรองเป็นตัวแทนของท่านจารินะ
ครับ
อำเภอชะอำต้องเข้าแล้วครับ
เป็นศิษย์นะครับก็จะเป็นออฟเนาะ เคยแทงให้คนอื่นไหมที่ว่าเขามาจ้างให้เราแทง
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
เนี่ย
ครับ
คนไม่รู้จักนะก็หมายถึงว่าคนละทีมเนาะ
ครับคนละทีม
เคยแทงให้คู่ต่อสู้ไหมที่เคยเขาก่อนเราแทงชนะเขาแล้วคราวเนี้ยเอ้ยแทงให้ผมหน่อยมีไหม
ไม่มีครับไม่เคย
ไม่มีนะ <laughs> ยังกันเนาะยังเหมือนข้ามเส้นกันเนาะ
ไม่เคย ยังครับ
ใช่
ครับ
นี่ครับคือ การแทงโบราณของน้องอ๊อฟชะอำนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะ คลิปต่อไป เดี๋ยว มีวัวกี่ตัวตอนนี้ที่ว่า
หกครับ
6 ตัวเป็นวัวนอกกี่ตัววัวในกี่ตัววัวคานกี่ตัว
เป็นวัวนอกสองตัววัวคานสี่ครับ
สี่นี่ มีวัวรองไหม
มีครับ
มีวัวรอง คานนี่เป็นคานไหน
เป็นคานทีมงานสามัคคีชะอำครับ
อ๋อสามเมื่อกี้ชาม
ครับคานที่ชะอำ
จริง ครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะพาไปชม วัวลานของคนแทงวัวลานนะครับที่เขาแทงแล้วเขามีวัวเป็นของตัวเอง
ครับ
ใช่ครับใช่
อยากไปชมวัวของเขาด้วยว่าเอ้ยคนแทงนี่มีวัวที่เคยวัวของเรานี่แทงชนะเขาอะไรพวกเนี้ย มีเหมือนกันใช่ไหม
มีครับ
โอเคชื่ออะไรบอกชื่อไปก่อนชื่อวัวโพทะเล
โพทะเลครับ ครับ
โพทะเลเราที่ไหน
ลูกม้า เรา
เราของ ลูกพี่
ครับ
ของท่านจาริอ๋อเอาไปตั้งแต่ลูกแอร์เลยไหม
ครับครับ
ตอนซื้อไป
เป็นลูกเราครับ
เป็นลูกเราเป็น
ลูกเราที่ซื้อเก็บไว้
อ๋อขายหรือว่าให้เฉยๆ <laughs> ขายสิ <laughs> หมื่นกว่าเอ้าอย่างราคา15,000ผมขอ10,000แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยราคาย่อมเยาก็รู้จักกัน
ครับ
โอเคครับครับคลิปหน้าเดี๋ยวไปชมโบราณของน้องอ๊อฟชะอำนะครับที่บ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ น้องอ๊อฟชะอำแล้วก็
ครับ
ขอบคุณท่านจารินะครับที่ให้โอกาสช่องตลอนเที่ยวทั่วไทย มาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับโบราณที่บ้านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม
ครับสวัสดีครับ